นี่ครับเย็นนี้ก็มี ต้มไก่ เอามาจาก CP เลย เอามา ต้มใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่น้ำซุป เดี๋ยวจะมายำไก่กันยำไก่สูตรเหนือ เพราะว่า ยามนี้หาไก่ เมืองไก่พื้นเมืองลำบากแล้วล่ะ เลยเอานี่แหละไก่ CP นี่แหละ จัดเลย นี่ครับก่อนอื่นก็เอาไก่ไป ต้ม ให้สุกโดยใส่ตะไคร้แล้วก็น้ำ คนอร์ก้อน เอาให้มันแบบสุกจนเปื่อย แล้วค่อยมาต้มฉีก แล้วก็ปรุงเครื่องทีหลังครับ นี่ครับ เราก็จะเอาเนื้อไก่แล้วก็เครื่องใน เอาไปต้ม เริ่มกันเลย ครับใส่พะนอไปด้วย2ก้อน แล้วทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง แล้วเติมไฟให้มันร้อนเลยครับ แล้วค่อยไปว่ากัน ตอนต้มสุก2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเอาไก่เปื่อยเลยเอาฉีกได้เลยครับ เราก็จะมา ยำไก่ สูตรเหนือ นี่ครับระหว่างการต้มเรา ควันขึ้นเลย แล้วค่อยดูตอนสุกนะครับเนี่ยผ่านไปประมาณ40 นาที ไอขึ้นกล้องแล้วครับ ร้อนมาก ครับมาถึงขั้นตอน ซอยหอม ใครมักซอยก็ชอบซอย ซอยครับซอย ซอยต้นหอมกัน ใส่ไว้หอมๆครับ ใส่เยอะหน่อย ถ้าเครื่องถึงมันจะหอมน่ากิน เมนูนี้ คิดถึงครับไม่ได้กลับบ้านนาน เลยต้องทำกับข้าวเหนือๆกิน ง่อมมากง่อมขนาด อยากกลับครับกลับไม่ได้ นี่ เดี๋ยวค่อยกลับ โอกาสดีๆเจอกันแน่ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองน่านกัน ตอนนี้ กินกับข้าวเหนือๆน่านกินก่อนนะ ทำเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆครับ ทำมานี่ ต้อง ไม่เหลือ ซดน้ำกัน ซอยต้นหอมเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ก็ไปตำเครื่องนะครับ เดี๋ยวบอกทีหลัง นี่ เสียดาย โอเคครับ นี่ครับส่วนประกอบของเครื่องยำไก่ ก็จะมีพริกป่นกระเทียม แล้วขาดไม่ได้ครับ <coughs> มะแขวน เป็น สูตรเหนือก็ต้องมีมะแขวนครับ ยำไก่ เนี่ย แล้วนี่ โรยหน้า แล้วขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลย ครับขาดอีกไม่ได้คือผัก ไผ่หรือผักแพรวนะครับ เดี๋ยวเราไปเด็ดกันแต่ว่า ไปดูอีกคลิปหนึ่งเลย อีกช็อตหนึ่งเลยครับ แวะมาเก็บผักไผ่ก่อน ผักแพรวนั่นเอง เอาไป ต้มยำไก่วะเนี่ย นี่ครับ ต้มมาแล้ว เราก็ได้ เนื้อไก่ที่เปื่อยยุ่ย นุ่ม พอให้ฉีกได้แล้ว แล้วผมก็จะทำการฉีกนะครับฉีกแล้วก็ ฉีกพักไว้แล้วก็ เอาน้ำ ซุปที่เราต้มไว้ มาปรุงครับ ก่อนอื่นก็ต้องไป ตำมะแขว่น กับกระเทียมก่อน เพื่อจะปรุงนะครับเนี่ย ยำไก่ สูตรเหนือเมียงเมียง เอาล้ำแต้ๆแล้วล่ะ ไปกันเลยครับ นี่ครับ เครื่อง พริกผงเดี๋ยวผมจะไปทำไอ้นี่ก่อน ตำมะแขว่นกันนะครับ นี่ แกะเลย แกะยากนิดนึง เดี๋ยว ซื้อมาใหม่ๆครับ ผมก็ไม่นึกว่าตลาดสำโรงจะมี นี่ครับมะแขว่น คนเหนียก็มี นี่มะแขว่น ใส่เข้าไป ทำให้แหลกก่อนค่อยเอากระเทียมใส่ น้อยไปนิดนึง ทำให้แหลกเลยครับ มีคนมาอาบน้ำด้วยเสียงดัง
ไม่ดัง
นี่ครับ กระเทียม แบบนี้จะหอมนะครับกระเทียมแบบ ไอหัวเล็ก กระเทียมโทนมันก็ มันฉุนไม่พอไอ้นี่กระเทียมแบบ บ้านๆเนี่ย ใส่ไปเลย กระเทียมโทนก็อาศัยว่าแบบ ผัดเครื่องผัด ปูผัดผงกะหรี่อย่างเงี้ย ใส่กระเทียมแบบนั้นจะอร่อยมันจะหอมแต่นี่ต้องการ กลิ่นที่มันฉุนครับ ไทยบ้านบอกว่า โอ้นี่แหละหอม หมดยอดหมดตอด <laughs> นี่แหละครับ ได้แล้ว เดี๋ยวทำการปรุงเลย นี่ครับลืมไปวันนี้ต้องฉีกก่อน ที่เราได้มา เนื้อไก่ ไม่รู้กล้องเห็นบ้างวะ เห็นอยู่ ถอยไปนิดหนึ่งจืบ โอเค เปื่อยมาก นี่แหละครับนุ่มๆ ใช้มือฉีกนี่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับเนี่ย ไม่งั้นจับไม่ได้ร้อน ถ้าเป็นไก่พื้นเมืองหรือไก่บ้านๆเนี่ยมันจะ ดีกว่านี้ครับ เอาที่ผมหาได้แถวนี้ <laughs> ได้แค่นี้แหละ หอมอยู่นะ ใส่ ต้มมา เนี่ยตับพูนๆเลย ถ้าเป็นบ้านนอกก็จะมีดีนะ ดีมีหนึ่งตัวมีดีหนึ่ง อัน ใส่เข้าไปหนึ่งโอ้ยสุดยอดเลยผมนัวๆ ตับเยอะหน่อยเพราะว่าหลายตัว ซื้อมาเนี่ย ค่อยๆบีบ ยำ มีหลายใจนะครับวันนี้ นี่อย่างน้อยก็2ใจแล้วเนี่ย3ใจ หัวใจเยอะวันนี้ ใส่เข้าไปเลยครับเอามันเปื่อยๆกินง่ายๆ หัวใจเยอะมากเลย 5-6 หัวใจละหลายชีวิตแล้ววันนี้ จัดให้ กึ๋นกึ๋น มีกึ๋นก็ลองกินกึ๋นครับ เจอหัวใจละ เนื้อไก่ ลุยแล้วครับเนี่ย2 ชั่วโมงกว่า ถ้ามันเปื่อยอย่างเงี้ยมันก็กินง่ายครับเนี่ย แต่ก็คนไม่เยอะนะเพราะว่า มันเปื่อยมากทำให้ยุ่ย เราจะเป็นกลายเป็น อะไรป่นไก่ไป <laughs> ป่นไก่ก็ไม่ไหว ตกลงให้กินน้ำพริกไก่หรือว่าไงเนี่ย เปื่อยมาก ฉีก เนื้อพวกนี้ พวกไก่ เขาเรียกบ้านนอกเขาเรียกไก่พันธุ์นะครับเนี่ยไก่พันธุ์มันจะ เปื่อยง่าย แต่ ผมว่าถ้าเปื่อยแล้วมันก็ ดีหน่อย กินง่ายเคี้ยวง่าย ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าโอ้ ถ้าลาบได้ก็ลาบแล้ว แต่เราก็ เคี้ยวกระดูกได้นะ ง่าย นี่ครับเสร็จแล้ว โอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเติมน้ำซุป เดี๋ยวน้ำซุปใส่ก่อน แล้วเราค่อย มาบรรจง ลงข่าวกัน มาแล้วน้ำซุป นี่ครับมันร้อนเลย นี่ครับ จะปรุงไหนก่อนก็ไม่สำคัญแต่ว่า เราลืมช้อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ผักไผ่ ผักแพรวนะครับ เราเก็บมาได้ที่สวนมาป่าแล้วก็นี่ คือเก็บสดๆที่บ้านกันเนี่ย แล้วเราก็จะมาใส่กัน ก่อนอื่น นี่ครับ ใส่เครื่องปรุง ตำนี่ไว้ละ มะแขวนกับกระเทียม ใส่ไปเลย ยำไก่วันนี้ อุ้ย รีบไปหน่อยครับ กิน190ไปเยอะไปหน่อยลิ้นรัวแล้ว เรียบร้อย พริกครับพริกป่น ใส่เข้าไป ขาดไม่ได้ ต้นหอมผักชีครับต้นหอมมะป้อมนะครับ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ แล้วก็ชิมดู ขาดเหลืออะไร ไอ้ที่ไม่ใส่คือเกลือ น้ำปลา รสดี เดี๋ยวตามมาทีหลังครับ นี่ครับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่หมดปรุงละ โอเคเลยครับ เหมือนกับสูตรเมืองเหนือเลย เป๊ะๆเพี้ยนก็แค่เป็นไก่ แถวนี้เอง ไก่บ้านเราไม่มี เราค่อย ว่ากันใหม่เนาะ ถ้าเรื่องไก่ มันไม่มีอ่ะ เอาหยิบได้ก็หยิบ เอาแถวนี้แหละ นี่ก็ ล้ำขนาดแล้วล่ะ แซ่บหลายๆแล้ว เดี๋ยวผมจะ ไป เดี๋ยวไปชิมกันดูดีกว่า นี่ครับ ไม่ธรรมดาเลย เมนูคิดถึงบ้านว่างั้นเถอะ <laughs> นี่ใส่ ต้นหอมผักชีต้นหอมผักป้อมใส่ไปด้วย นี่ ยำไก่ยำไก่ หรือว่าต้มยำไก่ สูตรเหนือนะครับเนี่ย ก็มีแต่ภาคเหนือเท่านั้นเขาใส่กันยังไง แล้วก็ เนี่ยเนื้อ ตับเติบ หัวใจก็มีเพียบเลยครับเนี่ย เครื่องได้วันนี้นะ โอ้ยแถวนี้ มีของ มีเครื่องครบ เลยไม่ขาดครับนี่แหละครับอร่อย อร่อยชัวร์ เดี๋ยวรอให้ ว่าจะฝากทีมหมาป่าให้ชิมหน่อยผ่านหรือเปล่า แต่ผมว่าผ่านแน่นอน confirm เลย ไม่เหลือ ต้มซุปขนาดนี้ อร่อยชัวร์แน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ ติดตามมาถึง จนจบเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ